ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องของเรา ที่นี่เรานำเสนอความรู้ด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์ ช่วยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และใช้ชีวิตอย่างสบายใจในทุกวัน ได้เคยตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วรู้สึกว่าขาของตัวเองหนัก เย็นจนหนาวลึกและเหมือนเริ่มชา จนไม่มีแรงไหมครับ ผู้สูงอายุจำนวนมากคิดว่านี่เป็นเพียงอาการธรรมดาของวัยที่เพิ่มขึ้น แต่ความจริงแล้วน่ากังวลกว่านั้นมาก อาการแบบนี้อาจเป็นสัญญาณเงียบๆว่าการไหลเวียนเลือดในร่างกายกำลังแผ่วลง โดยเฉพาะตอนกลางคืนเมื่อร่างกายเข้าสู่ช่วงพักผ่อนลึก แพทย์มักเรียกภาวะนี้ว่าการไหลเวียนเลือดลดลงในเวลากลางคืน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเลือดและออกซิเจนที่ควรไปเลี้ยงเท้าลดลงอย่างมากในขณะหลับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยศิริราชปี สองพันยี่สิบสี่ ชี้ให้เห็นว่าภาวะนี้จริงๆ แล้วเริ่มสะสมมานานหลายปีก่อน ที่เราจะรู้สึกถึงอาการแรกเสียอีก และที่น่าเสียดายคือผู้สูงอายุถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลับทำให้อาการแย่ลงทุกคืน เพียงเพราะสาเหตุเดียวคือเลือกกินอาหารก่อนนอนไม่ถูกชนิด ในขณะที่งานวิจัยยาวนานหลายทศวรรษจากญี่ปุ่น อิตาลี และเดนมาร์ก ซึ่งเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุแข็งแรง และอายุยืนที่สุด กลับพบว่าอาหารธรรมชาติบางอย่างถ้ากินให้ถูก ช่วงเวลาตอนหัวค่ำสามารถช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนเลือด ทำให้เท้าอุ่นขึ้น ลดอาการปวดตึง และทำให้หลับได้ลึกขึ้น แล้วอาหารเหล่านั้นคืออะไร ต่อไปนี้คือ หก ชนิดอาหารง่ายๆ แต่ได้ผลดีมาก ที่ได้รับการพิสูจน์ว่าสามารถช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเพียงข้ามคืน ทั้งหมดนี้อ้างอิงจากข้อมูลทางวิจัยที่เชื่อถือได้ ช่วยให้คุณนำไปใช้ได้อย่างสบายใจ และค่อยๆกลับมารู้สึกแข็งแรง อุ่นสบายที่ปลายเท้าในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา อาหารลำดับที่ หก เมล็ดฟักทองอบเกลือทะเล ในบรรดาอาหารที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ในตอนกลางคืน เมล็ดฟักทองอบเกลือทะเล ถือเป็นตัวเลือกง่ายๆ แต่ให้ผลลัพธ์ชัดเจนอย่างน่าประหลาดใจ เมล็ดสีเขียวเล็กๆเหล่านี้มีปริมาณอาร์จินีนตามธรรมชาติมากที่สุดเมื่อเทียบกับเมล็ดชนิดอื่น สำคัญเพราะอาร์จินีนคือกรดอะมิโนที่ร่างกายใช้สร้างไนตริกออกไซด์ซึ่งทำหน้าอาที่คลายและเปิดหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนลงสู่เท้าได้ดีขึ้น เมื่อกินเมล็ดฟักทองในตอนเย็นเนี่ยอาร์จินีนจะทำงานร่วมกับฮอร์โมนที่ร่างกายหลั่งออกมาในช่วงหลับลึกช่วงเวลาตั้งแต่ตีสองถึงตีสี่ จึงกลายเป็นช่วงทองของการขยายหลอดเลือดที่หลอดเลือดที่ขาสามารถเปิดกว้างขึ้นถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดจึงไหลไปถึงปลายเท้าได้ดีขึ้น แม้กระทั่งเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ไม่เพียงเท่านั้น เมล็ดฟักทองยังมีแมกนีเซียมสูงมาก ช่วยให้ผนังหลอดเลือดผ่อนคลาย ลดการเกร็งตัว และลดการอักเสบ ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการปวดเมื่อยและขาตึงในตอนเช้า ในเมล็ดฟักทองยังมีทริปโตเฟนที่ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น และยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมอาร์จินีนได้ดีขึ้นถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิ่งสำคัญที่สุดคือ วิธีเตรียมให้ถูกต้อง ให้คั่วเมล็ดฟักทองดิบด้วยความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบสอง นาที แล้วโรยเกลือทะเลดีๆประมาณ หนึ่งในสี่ ช้อนชา เกลือชนิดนี้มีแร่ธาตุที่ช่วยการสร้างไนตริกออกไซด์ ต่างจากเกลือทั่วไปที่อาจทำร้ายหลอดเลือดได้ ก่อนเข้านอน สี่สิบห้า นาที ให้กินเมล็ดฟักทองอบประมาณ สี่สิบสอง กรัม เคี้ยวให้ดีเพื่อให้เปลือกแตกและปลดปล่อยสารพืชที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะไฟโตสเตอรอล ซึ่งช่วยลดการสะสมไขมันในหลอดเลือดที่ขาได้ถึงประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากกินต่อเนื่อง สอง สัปดาห์ เวลามีความสำคัญมาก กินใกล้เวลาเกินไป อาจอึดท้อง กินเร็วเกินไปก็จะไม่สอดคล้องกับจังหวะฮอร์โมนตามธรรมชาติ ดังนั้นควรตั้งปลุกเตือนทุกคืนให้กินก่อนนอน สี่สิบห้า นาทีอย่างสม่ำเสมอ งานวิจัยจากวารสารสุขภาพหลอดเลือดพบว่าผู้สูงอายุที่กินเมล็ดฟักทองทุกคืนติดต่อกัน สาม สัปดาห์มีค่าการไหลเวียนเลือดที่ขาดีขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนบอกว่าขาอุ่นขึ้น และอาการเป็นตะคริวลดลงอย่างชัดเจนภายใน สี่ วัน และที่น่าตื่นเต้นคือนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น อาหารชนิดต่อไปให้ผลเร็วกว่าเมล็ดฟักทองเสียอีก อาหารลำดับที่ ห้า มันม่วงและอบเชยซีลอน คงไม่คาดคิดว่าอาหารเรียบง่ายอย่างมันม่วงแอนจะเป็นเคล็ดลับสุขภาพที่ผู้สูงอายุในโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นกินกันเป็นประจำ เพื่อให้เท้าอบอุ่นและเลือดไหลเวียนดี จุดเด่นอยู่ที่สีม่วงสดของมัน ซึ่งอุดมไปด้วยแอนโทไซยานินมากกว่าบลูเบอร์รี่ถึง สาม เท่า สารสีธรรมชาตินี้ช่วยทำความสะอาดหลอดเลือด จากการอักเสบที่สะสมมานาน ซึ่งเป็นตัวขัดขวางการไหลเวียนเลือดลงสู่เท้า มีงานวิจัยจากญี่ปุ่นพบว่าเมื่อกินมันม่วงตอนเย็น ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอะดิโพเนคตินมากขึ้น ช่วยให้เลือดข้นตัวน้อยลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปถึงปลายเท้าได้ง่ายขึ้น ระหว่างนอนหลับนะยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อมันม่วงถูกอบและปล่อยให้เย็นลงจนถึงอุณหภูมิห้อง จะเกิดแป้งดื้อต่อการย่อยช่วยบำรุงจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ซึ่งจะสร้างกรดไขมันสายสั้นเดินทางตามกระแสเลือดไปช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือดที่ขาได้มากถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปด ชั่วโมง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ให้โรยอบเชยซีลอนครึ่งช้อนชา อบเชยแท้ชนิดนี้มีสารธรรมชาติที่ช่วยลดการจับตัวของเกล็ดเลือด ลดโอกาสเลือดหนืดและลดการอุดตันในหลอดเลือดตอนกลางคืน ซึ่งเป็นสาเหตุให้ขารู้สึกหนัก และล้าในตอนตื่นเช้า วิธีทำที่ถูกต้องก็สำคัญมากเช่นกัน ให้เอามันม่วงขนาดพอดีไปอบที่ สองร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สี่สิบห้า นาที แล้วพักให้เย็นลง ยี่สิบ นาที ก่อนหั่นเป็นชิ้น โรยอบเชยซีลอนและหยาน้ำมันมะกอกเล็กน้อยเพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมแอนโทไซยานินได้ดีขึ้นเพราะเป็นสารที่ต้องใช้ไขมันช่วยดูดซึมกินเมนูนี้ก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมงจะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดให้คงที่และทำให้แอนโทไซยานินเข้าสู่กระแสเลือดในช่วงเวลาที่ร่างกายเริ่มซ่อมแซมหลอดเลือดตามธรรมชาติ ระหว่างตีหนึ่งถึงตีสามงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิสพบว่าหลังจากกินมันม่วงก่อนนอนต่อเนื่อง สิบ วัน ระยะเวลาที่เลือดไหลไปถึงปลายเท้าของผู้สูงอายุลดจาก สี่จุดสอง วินาทีเหลือเพียง สองจุดแปด วินาที ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีมากของการไหลเวียนเลือดระดับเส้นเลือดดฝอยการจับคู่กันของแอนโทไซยานินจากมันม่วงและฤทธิ์ช่วยให้เลือดลื่นไหลของอบเชยจึงเกิดเป็นกระแสฟื้นหลอดเลือดทำให้เลือดจากหลอดเลือดใหญ่ไหลลงสู่เส้นเลือดฝอยเล็กๆที่เคยตีบหรือตันมานานได้ดีขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงเริ่มกลับมารู้สึกที่ปลายเท้าที่เคยชาได้ภายในเพียงหนึ่งสัปดาห์ของการทานเมนูนี้ตอนเย็นอาหารง่ายๆอร่อยทำไม่ยากแต่ให้ประโยชน์ลึกซึ้งกับสุขภาพเท้าของคุณอย่างแท้จริงอาหารลำดับที่ สี่ น้ำบีทรูทหมักหากเคยได้ยินว่าน้ำบีทรูทสดเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ดีต่อหัวใจแล้วคุณอาจจะยิ่งประหลาดใจกว่าเดิมเมื่อรู้ว่าเวอร์ชั่นที่ผ่านการหมักซึ่งเรียกว่าบีทรูทควาสบีทควาสให้ผลลัพธ์ที่เข้มข้นและมีพลังมากยิ่งขึ้น นี่เป็นเครื่องดื่มดั้งเดิมของยุโรปตะวันออกใช้วิธีหมักตามธรรมชาติเพื่อเพิ่มไนเตรตจากพืชในรูปแบบที่ร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ได้ดีขึ้นถึงสามเท่าเมื่อเทียบกับน้ำบีทรูทสด สิ่งที่ดีคือกระบวนการหมักไม่เพียงรักษาคุณค่าของบีทรูทแต่ยังสร้างจุลินทรีย์ดีที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเวลาที่เรานอนหลับเมื่อดื่มควาสบีทรูทประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรก่อนเข้านอนราวสามสิบนาที ไนเตรตจะเริ่มออกฤทธิ์หลังจากนั้นประมาณสี่สิบห้านาที ซึ่งตรงกับช่วงที่ร่างกายเข้าสู่การหลับลึกพอดีกับเวลาที่หลอดเลือดที่ขาตอบสนองต่อสัญญาณขยายตัวได้ดีที่สุด ทำให้หลอดเลือดสามารถเปิดกว้างขึ้นถึงประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างกลางคืนเลือดที่อุดมด้วยออกซิเจนจึงไหลไปสู่ปลายเท้าได้ดีขึ้นให้ความรู้สึกอุ่นสบายและลดอาการชาหรือเป็นตะคริวได้ดีนอกจากนี้บีทรูทยังมีสารต้านอนุมูลอิสระชื่อเบตาไซยานินซึ่งไวต่อความร้อนมากแต่หลังหมักกลับมีความเข้มข้นสูงขึ้น สารนี้ช่วยลดการอักเสบในเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่มักสึกหรอเมื่ออายุมากขึ้น งานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าเพียง ห้า วันของ X อ่านดื่ม ควาสบีทรูทก่อนนอน ระดับการอักเสบในหลอดเลือดที่ขาลดลงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผู้เข้าร่วมการทดลองยังเดินได้นานขึ้นก่อนที่จะรู้สึกล้าเพิ่มขึ้นถึง ยี่ ยี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ เพียงหลังจากหนึ่งคืน และหลายคนบอกว่าอาการตะคริวกลางคืนหายไปเลย ควาสที่ทำเองที่บ้านมักได้ผลดีกว่าชนิดขวดที่ขายทั่วไป เนื่องจากผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมักผ่านการพาสเจอไรซ์ด้วยความร้อนทำให้จุลินทรีย์ดีหายไป วิธีทำเองก็ไม่ยุ่งยาก หั่นบีทรูทอร์แกนิก สอง หัวไม่ต้องปอกเปลือก ใส่ขวดแก้ว เติมเกลือทะเล สอง ช้อนโต๊ะและน้ำสะอาด ปิดด้วยผ้าบางๆ หมักที่อุณหภูมิห้อง ห้า วัน คนวันละครั้ง จากนั้นกรองเอาแต่น้ำและแช่ตู้เย็นไว้ดื่ม ควาสบีทรูทให้แหล่งไนตริกออกไซด์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน และยังช่วยบำรุงจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างไนตริกออกไซด์เพิ่มเติมจากอาหารอื่นๆ ผู้เชี่ยวชาญพบว่าผลลัพธ์จะค่อยๆดีขึ้นทุกคืน และมักเห็นผลสูงสุดหลังใช้ต่อเนื่องประมาณ สอง สัปดาห์ โดยการไหลเวียนเลือดดีขึ้นถึงราว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่การดื่มให้ถูกเวลานั้นสำคัญมาก หากดื่มช้าเกินไปอาจทำให้แน่นท้องเล็กน้อยและรบกวนการนอน แต่ถ้าดื่มเร็วเกินไปก็จะไม่สอดคล้องกับช่วงที่ความดันเลือดลดลงตามธรรมชาติในเวลาประมาณ สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ซึ่งเป็นช่วงที่ไนตริกออกไซด์ทำงานได้ดีที่สุด ด้วยคุณประโยชน์ที่เด่นชัดและทำได้ง่ายที่บ้าน ควาสบีทรูทจึงเป็นยาบำรุงจากธรรมชาติที่ช่วยปรับการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นอย่างปลอดภัยและยั่งยืนทุกคืน อาหารลำดับที่ สาม แซลมอนป่าและกระเทียมดำ เมื่อพูดถึงการปรับให้เลือดไหลเวียนดี หลายคนมักนึกถึงเพียงการทำให้หลอดเลือดขยายตัวชั่วคราว แต่ยังมีอีกขั้นตอนที่สำคัญกว่า คือการฟื้นฟูหลอดเลือดที่สึกหรอจากอายุและเวลาที่ผ่านไป และนั่นคือสิ่งที่แซลมอนป่าเมื่อจับคู่กับกระเทียมดำสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นคู่ผสมที่ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจยกย่องว่ามีศักยภาพในการซ่อมแซมผนังหลอดเลือดจากผ่าเย ในระหว่างที่คุณนอนหลับ แซลมอนป่าเป็นแหล่งโอเมก้าลบสามชั้นดี โดยเฉพาะ อี พี เอ และ ดี เอ เอ ซึ่งสามารถแทรกซึมเข้าไปในผนังหลอดเลือดทำให้ยืดหยุ่นขึ้นและลดการแข็งตัวของหลอดเลือดที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ หากทานแซลมอนป่าประมาณ หนึ่งร้อย กรัม ก่อนเข้านอนราว เก้าสิบ นาที ไขมันโอเมก้าลบสามจะเริ่มดูดซึมเข้าสู่ระบบหลอดเลือดภายในประมาณ สอง ชั่วโมง ช่วยให้หลอดเลือดตอบสนองได้ดีขึ้นกับแรงดันเลือดในช่วงที่ร่างกายหลับลึก จุดพิเศษที่สุดอยู่ที่กระเทียมดำ กระเทียมที่ผ่านการหมักตามธรรมชาติประมาณ สาม สัปดาห์ ทำให้สารอะลิซินในกระเทียมสดแปรเปลี่ยนเป็นสารที่มีพลังมากกว่าเดิมหลายเท่า คือ S-allylcysteine สารนี้ช่วยให้ร่างกายสร้างก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งมีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดแรงกว่าไนตริกออกไซด์และยังช่วยปกป้องผนังหลอดเลือดไม่ให้เสียหายจากอนุมูลอิสระช่วยฟื้นฟูบาดแผลเงียบๆในเส้นเลือดฝอยที่ขาที่สะสมมานาน งานวิจัยจากญี่ปุ่นพบว่าหลังทานกระเทียมดำก่อนนอนเพียง สิบสี่ วัน ความแข็งตึงของหลอดเลือดที่ขาลดลงถึง ห้าสิบ สองเปอร์เซ็นต์ แซลมอนป่ายังมีสารสีธรรมชาติ ชื่อแอสตาแซนทิน ซึ่งให้สีชมพูสวยงามและสามารถเข้าไปสะสมในเส้นเลือดฝอยบริเวณเท้าทำหน้าที่เหมือนเกราะบางๆ ช่วยลดการสึกหรอจากแรงกดเวลายืนหรือเดินในแต่ละวัน เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ควรทำแซลมอนแบบตุ๋นในกะทิหรือน้ำมันดีๆ ที่อุณหภูมิประมาณ หกสิบสาม องศาเซลเซียส เป็นเวลา แปด นาที วิธีนี้ช่วยรักษาโอเมก้าลบสามไว้ได้ดีที่สุด จากนั้นเพิ่มกระเทียมดำที่ผัดด้วยเนยออร์แกนิกเบาๆ เพียง สามสิบ วินาที เพื่อกระตุ้นสารสำคัญ โดยไม่ทำให้สูญเสียคุณค่า การผสมผสานของสองอย่างนี้ยังให้ผลยาวนาน เพราะช่วยให้ร่างกายสร้างโมเลกุลที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบแบบเชิงรุก ไม่เพียงลดอาการปวดตึงชั่วขณะ แต่ช่วยจัดการกับการอักเสบสะสมในเส้นเลือดอย่างต่อเนื่อง งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการคลินิกของสหรัฐ ระบุว่าผู้สูงอายุที่ทานแซลมอนคู่กับกระเทียมดำในตอนเย็นเนี่ยพีเยง สี่สิบแปด ชั่วโมง ถัดมาเลือดไหลเวียนผ่านหลอดเลือดที่ขาได้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และอาการปวดขาเวลายืนหรือเดินก็ดีขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะหลอดเลือดส่วนปลายตีบแคบ นี่ไม่ใช่แค่เมนูอร่อยและทำง่าย แต่เป็นเสมือนการบำรุงหลอดเลือดจากภายในอย่างอ่อนโยนและต่อเนื่อง เหมาะกับผู้สูงอายุที่ต้องการมีระบบไหลเวียนเลือดดีทั้งในวันนี้และในระยะยาว อาหารลำดับที่ สอง เชอร์รี่เปรี้ยวผสมวอลนัท ในบรรดาคู่ผสมอาหารง่ายๆ แต่ให้ผลลึกซึ้งต่อสุขภาพเท้า เชอร์รี่เปรี้ยวและวอลนัท ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ดูเผินๆอาจเป็นเพียงของว่างเบาๆ แต่ซ่อนพลังในการฟื้นฟูเส้นเลือดฝอยบริเวณปลายเท้า ซึ่งเป็นจุดที่เลือดไหลไปได้ยากที่สุดในผู้สูงอายุ เชอร์รี่เปรี้ยวคือผลไม้ที่มีเมลาโทนินตามธรรมชาติมากที่สุดในหมู่พืช ช่วยให้ร่างกายปรับจังหวะการนอนหลับและทำให้การพักผ่อนมีคุณภาพ แต่สิ่งที่ทำให้ผลไม้นี้โดดเด่นกว่านั้นเนี่ยคือกลุ่มแอนโทไซยานินชนิดพิเศษ ชื่อไซยานิดินสามกลูโคซิลลูติโนไซด์ซึ่งมีคุณสมบัติเพิ่มการไหลเวียนเลือดลงสู่ขาได้มากถึงประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลังทานเพียงคืนเดียว เมื่อจับคู่กับวอลนัทซึ่งอุดมไปด้วยกรดไขมันอะลาโอเมก้าลบสามจากพืช ร่างกายจะเปลี่ยนอะลาเป็นโมเลกุลสัญญาณที่คอยซ่อมแซมจุดอ่อนบนผนังหลอดเลือด ระหว่างที่เรานอนหลับทำให้เส้นเลือดแข็งแรงขึ้นจากภายใน นอกจากนี้วอลนัทยังมีวิตามิน อี ชนิดพิเศษชื่อแกมมาโทโคฟีรอลซึ่งหาได้ยากในอาหารทั่วไป แตกต่างจากวิตามิน อี สังเคราะห์เพราะสามารถกำจัดสารอนุมูลอิสระจากไนโตรเจนที่ทำลายหลอดเลือดและทำให้การไหลเวียนเลือดลดลง นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนพบว่าเพียง สาม คืนของการทานส่วนผสมนี้ ระดับสารที่ทำร้ายหลอดเลือดลดลงถึงประมาณ สี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ และผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นมากขึ้นจากกระบวนการจัดระเบียบคอลลาเจนที่เกิดในช่วงหลับลึก วิธีเตรียมเมนูนี้ง่ายมาก ใช้เชอร์รี่เปรี้ยวสดหนึ่งถ้วย หรือแบบแช่แข็งที่ละลายจนถึงอุณหภูมิห้อง จากนั้นผสมกับวอลนัทดิบประมาณ ยี่สิบแปด กรัม โดยทุบเบาๆ เพื่อให้น้ำมันธรรมชาติด้านในถูกปลดปล่อยออกมา กินก่อนนอนราวหนึ่งชั่วโมง เคี้ยวช้าๆ ประมาณ สิบ นาที เพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ การกินแบบไม่รีบร้อนยังช่วยให้เมลาโทนินจากเชอร์รี่ทำงานสอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพ ทำให้หลับได้ลึกขึ้น ในขณะที่สารจากวอลนัท ก็ใช้เวลาพอดีกับช่วงฟื้นฟูหลอดเลือดที่เด่นที่สุดของร่างกายคือช่วงหลับเร็ม งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอเนล ติดตามผู้สูงอายุที่ทานส่วนผสมนี้ทุกคืนพบผลลัพธ์ที่ชัดเจน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่ารู้สึกปลายเท้าอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังเพียง สี่ วัน ภาพถ่ายความร้อนยังแสดงว่าอุณหภูมิที่ปลายนิ้วเท้าเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สาม สอง องศาเซลเซียส ซึ่งหมายความว่าเลือดไหลไปถึงเส้นเลือดฝอยที่เคยไหลไม่ถึงมาก่อน ที่สำคัญไปกว่านั้น แอนโทไซยานินในเชอร์รี่เปรี้ยวไม่สลายตัวเร็วเหมือนสารอื่นๆ แต่สามารถสะสมอยู่ที่ผนังหลอดเลือดและออกฤทธิ์ได้ยาวถึง สิบสอง ชั่วโมง ช่วยปกป้องหลอดเลือดจากการเสื่อมสภาพตามวัยอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนี่ไม่ใช่แค่ของว่างก่อนนอนที่ช่วยให้หลับดีขึ้น แต่ยังเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยคืนความแข็งแรงของการไหลเวียนเลือดไปยังปลายเท้า จุดที่มักได้รับผลกระทบมากที่สุดเมื่อระบบไหลเวียนอ่อนแรง อาหารลำดับที่ หนึ่ง ผงคาเขาดิบและพริกคาเยน อาจทำให้คุณแปลกใจว่าเพียงถ้วยคาเขาร้อนๆหนึ่งแก้ว ก็สามารถเป็นยาบำรุงธรรมชาติที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนลงสู่เท้าได้ดีที่สุด โดยเฉพาะเมื่อผสมกับพริกคาเยนเล็กน้อย การจับคู่ระหว่างรสขมอ่อนๆของคาเขาดิบกับความเผ็ดอุ่นของพริกคาเยน ไม่เพียงทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้น แต่ยังไปกระตุ้นกลไกสำคัญในร่างกายที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นอย่างน่าทึ่ง ระหว่างที่คุณหลับคาเขาดิบที่ไม่ผ่านการดัดแปลงด้วยด่าง มีสารฟลาโวนอลสำคัญชื่ออีพิคาเทชิน สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยกระตุ้นให้ผนังหลอดเลือดสร้างไนตริกออกไซด์อย่างต่อเนื่อง ทำให้หลอดเลือดขยายตัวและเลือดเคลื่อนลงสู่ปลายเท้าได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกัน สารแคปไซซินในพริกคาเยนก็ทำงานผ่านเส้นประสาทในลำไส้ ส่งสัญญาณไปยังระบบประสาทส่วนกลาง ให้ร่างกายเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังแขนขา เพื่อปกป้องร่างกายตามธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้นักวิจัยประหลาดใจมากที่สุดคือ เมื่อทั้งสองสารทำงานร่วมกัน ร่างกายสามารถดูดซึมอีพิคาเทชินได้สูงขึ้นถึง สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดการขยายหลอดเลือดที่แรงและยาวนานจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงหลังจากดื่มครั้งเดียว นี่ไม่ใช่เพียงข้อสันนิษฐาน แต่เป็นผลวิจัยจริงที่ตีพิมพ์ในวารสารหัวใจยุโรป ซึ่งติดตามผู้สูงอายุที่มีปัญหาเลือดไหลเวียนลงขาอย่างรุนแรง และพบว่าเพียง เจ็ด วันของการดื่มสูตร อีก่อนเข้านอน ระยะทางที่พวกเขาเดินได้ก่อนรู้สึกปวดขาเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่สามารถเดินได้โดยไม่รู้สึกหนักหรือชาเท้า การทำสูตรนี้ก็แสนง่าย แต่ต้องทำอย่างถูกต้อง ใช้ผงคาข้าวดิบ สอง ช้อนโต๊ะ ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผ่านกระบวนการด่าง ผสมกับพริกคาเยน เศษหนึ่งส่วนแปด ช้อนชาในนมอัลมอนด์ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ที่อุ่นไว้ที่ หกสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิที่ช่วยละลายคาเคาได้ดี โดยไม่ทำลายสาระสำคัญ จากนั้นเติมน้ำผึ้งแท้ หนึ่ง ช้อนชา เพื่อลดความเผ็ด และช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารได้ดียิ่งขึ้น ดื่มก่อนนอนประมาณ สี่สิบห้า นาที เพื่อให้สอดคล้องกับช่วงที่ร่างกายเริ่มขยายหลอดเลือดตามธรรมชาติในตอนกลางคืน คาเคายังมีแมกนีเซียมและธาตุเหล็ก ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง เมื่อเม็ดเลือดแดงแข็งแรงอุดมด้วยออกซิเจน เลือดที่ลงสู่เท้า จะมีทั้งพลังและสารอาหารที่ช่วยฟื้นฟูเส้นประสาทและกล้ามเนื้อที่ปลายเท้า งานวิจัยจากห้องทดลองหลอดเลือด มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าสูตรนี้ช่วยเพิ่มความเร็วของการไหลเวียนเลือดผ่านหลอดเลือดบริเวณหลังเข่าได้มากถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และผลลัพธ์คงอยู่ยาวนานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิ่งสำคัญคือคุณเพียงเริ่มต้นด้วยสูตรนี้ เพราะนี่คืออาหารที่ให้ผลเร็วที่สุดในบรรดาทั้ง หก ชนิด เมื่อเริ่มรู้สึกว่าขาอุ่นขึ้น เดินสบายขึ้นในทุกเช้า คุณสามารถค่อยๆเพิ่มอาหารชนิดอื่นที่ได้แนะนำไว้ เพื่อสร้างวิถีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอและฟังร่างกายของตัวเอง เพราะทุกค่ำคืนคือโอกาสในการฟื้นฟูและเท้าของคุณ ไม่ว่าผ่านอะไรมามากแค่ไหน ก็ยังสมควรได้รับความอบอุ่นและแข็งแรงอีกครั้ง หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์และอยากติดตามเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆสำหรับผู้สูงวัยแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยสดใสไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ผมอยากฟังความคิดเห็นของคุณมากครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ พิมพ์เลขหนึ่ง ถ้าคิดว่ายังมีจุดที่ควรปรับปรุง พิมพ์เลขศูนย์ ผมยินดีรับฟังเสมอครับ ขอบคุณที่ติดตามมาจนจบ ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง หลับสบาย เท้าอุ่น และก้าวเดินได้มั่นคงในทุกๆวันครับ